สวัสดีครับสวน สมมุ่ง Channel นะครับวันนี้เรามาปลาอ้น มากินกับว่าน้ำพร้าวรสชาติเป็นยังไงนะครับเราไปดูกันเลยนะครับ นี่ตอนนี้กำลังขึ้นแล้วนะครับ นี่ความที่ว่าอยากกินน้ำมะพร้าวนะครับเลยขึ้นกับต้องขึ้น
เอาได้ลูกเราอีกนั่นแหละ
ครับ ได้กับอยู่มาได้กับลูกเรา โอ้ยเล่ยังนะครับคนได้เรือเกี้ยวนะครับคนได้เรือเกี้ยว ครับดึงมาเลยตอนนี้กำลังดึงเลยนะครับ ครับลงมาแล้วนะครับหนึ่งลูกนะครับ
ลิงลิง
ครับนี้กำลัง
ถ้ามันไม่ปลุกจากใต้ของมันด้วย
ครับนี้ตอนนี้ก็ลงมาแล้วนะครับน้ำปลาอ้อนนะครับ ตอนนี้ก็
กินมันอย่าได้กว้านมันอย่านี้
คนขึ้นมาไม่ป่าเลยมาเลยครับก้าวไหวขึ้นไปดึงอะไรเจ้ย แต่พ้นทุกตายดึงไม่ออก ครับนี่ครับตอนนี้ก็ได้มาเปล่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
โอ้ เล่นสเก็ตบอร์ด
ครับตอนนี้ก็ไล่ลุงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ากินน้ำมะพร้าว มีความรู้สึกเป็นบันปื้มมั้งนะครับ
บ้านบอกก็ไปกันเอาตังค์มาจัดการมั้ง
ครับนี้ตอนนี้ก็มาเปล่าลงเลยนะครับ
โอ้ยมันเล่นอยู่ เอาตอนยูทูบล่ะ
สมมุง Channel
ไปว่าไปอำเภอเจ๊งไปกันนั่น เราที่บ้าน เมื่อจะได้
ครับตอนนี้ตีอยู่กลางต้นแล้วก็ยังไม่ลงมาที่ ไม่รู้ว่าตอมีไหมนะ
ผมอยู่นี่เลยนะนวนาบาน
หลังโอ้หวานดีนะเนี่ย
ครับนี้ตอนนี้กำลังอยู่บนต้นเลยนะครับยังไม่ลงมาที่ อ๋อครับลงมาเลยนะครับ ครับนี่ความสามารถกับขึ้นพร้าวมากินน้ำพร้าวนะครับ
เดี๋ยวถ้าต้นยางไว้ไหนพูดนะ บ้าน
ตอนนี้ก็บังทิ้งของเรานะครับก็ลงมาเลยนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ
เดี๋ยวนี่ปลาอ้อน
ครับตอนนี้มะพร้าวก็เอามาเป็นก้องเลยนะครับ
เอาเลย
ตอนนี้มะพร้าวก็เอามาเป็นก้องเลยนะครับ
ทีนี้เป็นสมัยลูกรักของเราราคาหนาว
เอามาวางไว้ ครับนี่คือจะเป็นปลาอ้อนล้วนๆเลยนะครับ จะเป็นมะพร้าวอ้อนล้วนๆเลยนะครับ
คุณ เลยฟังที่สุด
ลูกโตมากเลยนะครับมะพร้าวเท่านี้นะครับคือลูกโตมากนะครับ แบบนี้ได้มะพร้าวมาเลยนะครับ
เล่นได้ไหนคะ
มาดูกันนะครับ ว่าพร้าวลุงนี้รสชาติเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
เดี๋ยว
ครับ เรามาดูกันเลยนะครับ ครับนี่ ก็กำลังปอกอยู่นะครับ กำลังปอก ทำไปเลยครับไม่ต้องรีบทำไปสบายสบายเลยไม่ต้องรีบปอกไปเลย
ไหมครับ ได้ครับท่านผู้ชม ดูรสชาติกันเลยครับ
ครับตอนนี้คนนั่งลุ้นก็ลุ้นขานะครับ คนนั่งลุ้นนะครับว่าจะได้กินนะครับก็ใช้วิธีวันนี้นะครับ นี่คือการปอกมะพร้าวนะครับ
มาเปล่าแก้ครับ เอ้า
แก้วไหม
อ่ะเอามึกแบบนั้นเลยมึกแบบนั้นเลยเอาเลยครับลองดูลองดู ครับเรากินน้ำมะพร้าวเลยนะครับ
อร่อย
อร่อย
ครับ
โอ้รสชาติดีรสชาติดีนะครับคือน้ำมะพร้าวอ่อนนะครับเนี่ยที่เขากินกันนะครับ นี่จาก FC ของเราด้วยนะครับตัวน้อยๆนะครับ FC ตัวน้อยๆหันมา
อร่อย
อร่อย
โอ้สุดยอดสุดยอดนะครับครับครับ ครับตอนนี้คนขึ้นก็มาลิดแล้วนะครับตอนนี้มาปอกมะพร้าวเลยนะครับ
โหลมาปลามาทางไล่เลยนะครับ
ครับนี่ คนขึ้นของเราครับคือคุณพี่นะครับ รับขึ้นมะพร้าวรับโคนมะพร้าวนะครับรับทุกอย่างนะครับ กินเลยว่าขึ้นหรือไม่ขึ้นแข้งหรือไม่แข้งนะครับเรามาดูกันแล้วครับ ครับนี่คือการปอกมะพร้าวนะครับ
อืม กินแล้วดิ
เอาเลยครับตามบ้านเลยนะครับตามบ้านเลย โอ้แกกลายดีครับ นี่คือบังฟินของเรานะครับ
สุดยอด
โอ้ถึงปัดเพื่อมาแกได้มั้งครับกินแล้ว
แกไข่จ้อง
แกกระจ้องครับครับได้โอเคนี่ล้านกับเหมือนเดิมนะครับนี่คือมะพร้าวนะครับ
เจียว
ฮะ
เปรี้ยว
โอ้เปรี้ยวเปรี้ยวหวานอย่างว่าลูกนี้เปรี้ยวหวานลูกเล็กกันหวาน
จะได้น้ำไม่รู้เว้ย
ครับนี่คือรสชาติของน้ำมะพร้าวนะครับ
เจียว
ครับนี่อยู่ลักษณะแบบนี้นะ นี่คือมะพร้าวบ้านเรานะครับ
ยังไหม
ครับจากสวน สมมุ่ง Channel นะผมก็ฝากเกี่ยวกับไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าเจอกันไหมนะครับ สวัสดีครับ